ใช่เหรอคุณยายวันนี้
ครับ มาแล้วครับ
ยายอยากได้ บ้านถูจะสองขวดแต่ว่าถ้าเขาเที่ยวมาส่งเครือมาเก็บยามันได้
เรื่องอำเภอไหน
มาแล้วครับ <laughs> วุธกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ
อำเภอเมืองอยู่มีอยู่จุดเดียวอยู่ใกล้ๆกับอัน
ใช่ถุงบ่
อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานพัฒนาธุรกิจ
งาน พอดีผ่านมา ได้มาเสือ
ตรงเยื้องๆบิ๊กซีครับพ่อ
ครับ
ขายดีป่ะครับประจำ
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานครับ
ผมว่ากัน
เดี๋ยวให้ทีมงานของผู้
เรื่อย
เรื่อยๆครับ
บ่าวอีซ้อโทรกลับเด้อพ่อเด้อ
เรื่อย
โอ้ ลองบอลมาแต่พอดีมา
มาได้ใส่เราเพิ่น
บวชได้ยา
ครับครับเดี๋ยวให้ทีมงานโทรหาครับพี่พ่อ
อัดคลิป
เออ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานของผู้บ่าวอีซอโทรกลับนะครับสวัสดีครับสุนินทาบ้าบุญนาพันดวงครับ
มาตอนโทษที่แรกยี่ไส
สวัสดีครับสุนินทาบ้าบุญนา
เดี๋ยวก็ผมล้มมาเข่าแตกเลย
สวัสดีครับผม
ๆมีแต่หมู่เว้าบ่เก่ง
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุด
แต่หมู่ก็เว้าบ่เก่งคือกันนะ
ว่าบ่เก่ง
มันก็นั่งกินเลย
ได้จ้าอยู่ที่ไหนครับแม่อำเภออะไร
ว่า
ซื้อไปกินแหลง
จังหวัดอะไรครับ
สิไปกินแลง
เพราะว่าจะกินแลง
ข้าวเที่ยงซื้อมาแล้ว
ไอจังหวัด
กินแรง
พอดียามมื้อแลง
โคราช
อำเภอเมืองจังหวัดโคราชเนาะนะครับเอาจะเอา
บ่ว่างนะครับ
เอาโต๊ะมานั่งบ่เป็นบ่ได้นะโต๊ะนะนั่นน่ะ
ไปฉีดอะไรเลยส่ง อ๋ออยู่หนองจบก
โตนั่ง
งดนั่นน่ะโต๊ะน่ะ
ครับได้เดี๋ยวให้ทีมงานผู้บ่าวทองใสโทรกลับด้วยแม่เด้อ
เอาแค่นี้ก็มาส่งได้แล้วเหรอ
ได้แค่นี้ก็ส่งได้แล้วแม่ครับผมแค่นี้แหละเดี๋ยวทีมงานเราโทรหาครับผม
ค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับอ่ะซ้ำนี่แหละสั้นๆนะครับสวัสดีครับสุนินทาบ้าบุญนาพันดวงครับ รับสายบ่ท่านไปเอาหลอดเข้ามาไหมพี่น้อง อ่ะขออนุญาตพี่น้องคุณผู้ฟังที่โทรเข้ามาแบ่งกันเบาคนละนิดคนละหน่อยบอกครับคือบอก
มาแล้ว ยามมื้อแลงก็ถ่ายหนีครับ อืม
เฮ็ดช่องอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดช่องแล้วบ่
เฮ็ดอยู่ครับ คนติดตามมา36 <laughs> คลิปอันที่ลงมื้อนั้น9,000กว่าแล้ว 9,000วิว
ใช่อันนี้ครับ
นี่นะครับ ทางเข้ามาครับ เอ้า ดินถมแล้วนะ <laughs> โอ้ย
มันยัง ตัดต่อบ่เป็นตัดต่อได้แล้วบ่
ตัดตัว
ยัง
ท่านเฮ็ดอยู่
<laughs> ผมก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเลย
<laughs> มันต้องใช้แอปบ่
บ่ดี ครับ
เดี๋ยวสิโหลดแอปลองดู
เอาคลิปอันใด
คลิปไอ้วุฒิแล้ว บอกเส้นทางนะครับ <laughs> บอกเส้น
ร้านบ่
ทาง นี่ครับ เส้นทาง สี่แยก สี่แยกกัน
พี่น้องก็ มาอุดหนุนเป็นกำลังใจกาฬสินธุ์กับลาบเป็ดนะครับก็
ครับ
แวะผ่านมาได้นะครับทาง อำเภอเมือง นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านเตาไหไผ่ทองนะครับ
ครับผม ต่อไหไฟทองครับ
อยู่หลังโรงเรียนอนุบาลเตาไหไผ่ทองครับ
นี่ครับหลังโรงเรียน
สี่แยก บ้านเตาไหไผ่ทอง
ครับ
ครับเดี๋ยวมาตามคลอง ประมาณ100 เมตรนะครับจากถนนใหญ่
เห็นบ่ยากครับขี่เข้ามาเลยครับเนี่ย
<laughs>
เห็นป้ายเลยครับ
ยังไงก็โทรมาก่อนได้ครับโทรทางเบอร์
ครับ เบอร์
098 ครับ22 06030ครับ
ครับผม
กับ เฟซบุ๊กวุธกาฬสินธุ์
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มาก่อนได้ครับ <laughs> นะครับฝาก
<laughs>
ผลงานเพลงนำนะครับ
ครับ
วาสนานะครับตายพร้อมหัวใจแล้วก็กันบ่อยู่ครับ กันบ่อยู่ก็ร้องกับอาจารย์รามินนะครับแก้วนะครับก็
ครับผม
ฝากไว้นำนะครับเพลงใหม่ก็ เร็วๆนี้ครับ <laughs>
เพลงในชื่อหยังครับบอกได้บ่ <laughs>
บอกได้เนาะ
บอก ฝากเลยครับ เพลงใหม่
หนุ่มกาฬสินธุ์อกหัก
เอ่อ
ประมาณนี้ครับ แค่มีเธอ
ผู้ใด อืม
ก็ยังบ่รู้ว่า จะ เอาเพลงใดก่อน
ครับ
แต่ว่า รออีก หน่อยหนึ่งครับ
ครับ
ครับให้มัน นั่นก่อนเนาะนะครับ
ครับ
<laughs> ฝากช่อง
ครับ
หยังครับ
ช่องหลิ่งสมศักดิ์ Channel ครับ หลิ่งสมศักดิ์
หนึ่ง
Channel
ลิง
ครับหลิ่งสมศักดิ์
สมศักดิ์
ครับ
Channel
ครับ Channel
นะครับอยากฝากเป็นกำลังใจติดตาม
ครับ
กำลังใจช่องด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง
เดี๋ยว ดูว่าช่องวุฒิกาฬสินธุ์นำนะครับ
ครับช่องวุฒิกาฬสินธุ์
<laughs> ครับผมก็ฝากไปนำ
ครับ ฝากติดตาม
ร้านก็เปิดประมาณ 5 โมงประมาณ 5 โมงฮอด 3 ทุ่ม
5 โมงเช้าเนาะ 5 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับ
<laughs> ครับแวะมา มีลาบเป็ดต้มเป็ดทอดเป็ด
ครับ
ต้มยำ
ต้มยำ
อาหารตามสั่งก็ได้ครับ
โอเคครับ
<laughs> ยำต้มยำ
ต้มยำ
ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนา
ครับ
ต่อไปก็
<laughs> บรรยากาศดีครับ
อนาคตอาจสิเป็นร้านนั่งชิลจิบเบียร์ <laughs> บ่แน่ครับ
<laughs> น้ำคลองมาก็มาเล่นน้ำคลองได้ครับ
บรรยากาศ ครับ
ช่วงสงกรานต์ช่วง
นี่นะครับ
นี้เพิ่นก็ปิดน้ำ <laughs>
ครับ
ครับ ฝากเป็นกำลังใจนำ
ครับ
ครับพี่น้องใคร มี งานเล็กงานน้อยก็ติดต่อได้ครับทางเบอร์ทางเฟซนะครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ <laughs> ลาบเป็ดก็ซื้อแล้วครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
คุณ
สมดิ่งสมศักดิ์
สมศักดิ์มาอุดหนุนลาบเป็ดนะครับมากำลังใจนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs>
ยินดีครับ <laughs> ครับ
ครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ เป็นสถานที่นะครับ ทางของมา
บรรยากาศ
หาบ่ยากครับติดข้อง เมืองไป นี่ครับ ย้อน ขอถ่ายรูปนะ เรียนชื่อได้ปะ เห็น
บ่เห็นป้ายนำ
เห็นป้ายนะแบบ <laughs>
ป้าย
เอาชื่อป้ายนั่นกัน
เออใครจะไปก็ได้ เห็นบ่ มันอยู่ไส เห็นบ่
เห็นอยู่แล้ว นี่ครับ
ซูมนะ ผมยืนนี่บ่ <laughs> ได้บ่
ยืนได้ครับ
เห็นบ่
หนึ่งสอง สาม สามครับขอบคุณครับ
ไปอยู่ไกล
<laughs> เป็นรถขับ นี้ได้การแล้ว ก็นอนเล่นดีครับ
ตัวใหญ่เขาขาย300เขาไปขายเขาตรงไหน เขาซื้อเขาตัวละ100
นอนเล่นครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ครับ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ
ไปแต่ก็
ขอบคุณครับ
ไปรับมา
ขายก๋วยจั๊บแล้วขายหยัง
มา
ขายอันขายข้าวหมาก
เข้ามา
เป็นเพิ่นนี่ล่ะไปขายอยู่ปั๊ม
แล้วก็น้ำคลอโรฟิล
แต่ว่าเขาขายอยู่บ้านเฮามัน
ขายส่งแล้วก็ขายเองนำเนาะ
ขายปลีกแล้ว <laughs> รับเพิ่นมา ครับ แต่ว่าส่งบ่ค่อยได้ส่งดอก ส่วนมากคนบ่สั่ง <laughs> มีแต่ขายอยู่ปั๊มแก๊สครับ
มันบ่มี ขายอยู่ปั๊ม ขายข้าวหมากนี่มันก็
นำ
เฮ็ดหาจั่งหนึ่งมันก็บ่เป็นนะเลยบ่กล้าส่ง หาจั่งหนึ่งก็เฮ็ดคือซุเที่ยอยู่ แต่ คันอากาศจั่งซี้ห่าลางเที่ยมันสิแดงมันแดง
อากาศเย็น
อากาศเย็นแดงมันแดงแล้วบ่แดงบ่เป็นเดะบัดนี้
แดง
เป็นแต่ว่า ผู้ลูกค้ากินมันย้านเบื่อบัดนี้แต่ว่ามันกินได้อยู่ สมัยเราเฮ็ดแต่กี้ก็เป็นจั่งซี้นะข้าวหมาก เป็นแดงแดง
อยู่บ้านจักคนครับผม
อยู่ หลายอยู่แต่ว่าหมู่ไปทำงาน เหลืออยู่บ้านสามคนนี่แหละสามคนผู้เฒ่า ชาย